สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับกับผม ART KK4 นะครับกับรายการลูกเทพเจ้าค่ะนะครับวันนี้เราจะมารีวิวกับน้องแพนเหมือนเดิมครับคือตัวอะไรครับ
ครับผม ตัวนี้เป็น
น้องแพนครับ
Nendoroid Snow Miku ปี สองพันสิบสี่ นะครับ
อ่าเป็น Nendoroid Miku ปี สองพันสิบสี่ นะครับตัวนี้
เป็น Magical Snow Version
อ่าเป็นตัวตัว Snow version เป็นตัวจอมเวทนะครับเนี่ยครับตามนี้เลยครับเนี่ย
ตัวจอมเวทครับ
Magical ใช่ไหมครับ Magical Snow version นะครับเป็นตัวจอมเวทครับเอาละครับน้องแพนได้มาเมื่อกี้นี่เลยครับรู้สึกไปนอนรอ
ครับผม
<laughs> นั่งรอเขาอยู่นะครับโอเคเราจะมารีวิวครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็นเหมือนตัว P เนาะน่าจะเป็นส่วนเหมือน P order ไว้นะครับ
อันนี้พีไว้ครับ
ใช่ครับโอเคครับงั้นเริ่มตัดกันได้เลยครับโอเคครับ
อันนี้ยังไม่ต้องโชว์ทั้งสองด้านเหมือน
อ่าสองด้านจะเหมือนกันครับเพราะว่าต้องไปดูข้างในกล่อง
อ่า
โอเคครับตัดก็เหมือนเดิมครับตัดพังก็เจ้าของจ่ายนะครับ
พี่อาจ่ายไม่ได้เหรอครับ
สูตรเดิมครับ <laughs> อย่าจ่ายไม่ได้ <laughs> จ่ายไม่ได้ครับเนื่องจากไม่มีตังค์ครับเมื่อเมื่อเช้าโดนไปตัวหนึ่งครับจอมเวทนะครับเอาละครับน้องแพนแกะแล้วนะครับโอเคครับอ่าวันนี้เราก็มาขอสถานที่การถ่ายทำร้านอะไรนะครับมิว
ร้านมิวทอยครับผม
อ่าร้านมิวทอยนะครับก็ขอความอนุเคราะห์ครับจริงๆเขาไม่ให้ครับเราก็ยัดเยียดบังคับถ่ายครับ <laughs> โอเค
<laughs>
ก็จะสดๆครับก็จะมีเสียงแบบคนซื้อของซื้อของนะครับก็ต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะครับเอาละครับเนี่ยครับเป็นเหมือนสมุดนะครับออกมาใช่ไหมครับ
สมุดจอมเวท
อ่าเป็นสมุดจอมเวทดูด้านหลังหน่อยครับคุณแพนครับอ่าด้านหลังก็เป็นมิกุจอมเวทนะครับโอเคโอ้สวยมากเลยครับด้านข้างครับขอด้านข้างหน่อยข้างข้างอ่าสันสันหนังสือครับก็เป็น
เป็นสันหนังสือครับ
number สามแปดศูนย์เนาะ
ครับผม สามแปดศูนย์
Nendoroid number สามแปดศูนย์โอเคครับอ่ะต่อไปครับเชิญเปิดด้านในได้เลยครับให้น้องแพนเปิดครับ
แป๊บหนึ่ง
อ่าตัวนี้ก็จะเหมือนเป็นเหมือนอ่าเขาเรียกอะไรนะเป็นเหมือนหนังสือนะครับอ่าน้องแพนตัดแล้วครับอ่าเรื่องเรื่องตัดขาดต้องถามน้องแพนครับเปิดจากด้านข้างครับโอเคเปิดมาครับโอเค
ต้องเปิดดีๆหืม มันคืออะไรผมไม่รู้
อ่าเรามาขอดูอ๋อเป็นแค่สันเฉยๆอ่าเรามาดูตรงนี้ก่อนตรงด้านด้านนี้ครับโอเคด้านนี้เป็นยังไงมั่ง
น่าจะเป็นแค่สาร อ่าดูเลยครับ ประวัติของ snow Miku นะครับ
อ่าประวัติของ snow Miku นะครับเนี่ยเราผมถ่ายดูเป็นรูป snow Miku ปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง และ สองพันสิบสาม นะครับตัวนี้เป็น สองพันสิบสี่ ใช่ไหม
ครับผม ตัวที่สองพันสิบสี่ครับผม
โอเคครับผมอ่ะต่อไปครับ
อ่าถ่ายเลยด้วย
อันนี้อ่ะเดี๋ยวถ่ายดูก่อนมีอะไรบ้างอะไรน้องแพนเริ่มจากบนสุดก่อนบนสุดกระโปรงป่ะ
ผมว่าต้องต้องแกะก่อนครับต้องแกะก่อนดีกว่าครับ
อ๋อต้องแกะก่อนนะครับโอเคถ่าย ถ่ายอย่างนี้คงจะมองไม่เห็นนะครับเอาละครับน้องแพนก็แกะเหมือนเดิมครับเรื่องแกะขาดถามน้องแพนนะครับ
อืม
เคยตัดขาดไปทีนึงนะครับงานเข้าครับ
ใช่เหรอพี่
<laughs> กล่องกล่องกระจายครับ ในคราวที่แล้วรีวิวตัวมิกุสโนตัวล่าสุดปี สองพันสิบเจ็ด ไปมีผู้รับชมค่อนข้างเยอะเลยอ่ะ ตัวนี้เราก็เรามารีวิวปีเก่านี่น้องแพงกำลังดูเนื่องจากได้มา
ผมกำลังดูอยู่ว่า
ใหม่ๆเลยนะครับก็เลย <laughs> ยังไม่รู้ตัดยังไง
ตัดโชว์จะเปิดยังอ้อนี่นี่นี่โอเคเปิดด้านบน
อ๋อ โอเคเปิดด้านบนครับ โอเคครับ ก็คือต้องเปิดด้านบนนะครับ ถ้าเห็นเท้าด้านบนก็เป็นเท้าของเจ้าของร้านนะครับชื่อ น้องเคียงครับน้องเคียง
บอกนี่ออกจากเกมพอมีสั้นๆของ
อ๋อมีรูปด้านข้างๆกล่องหน่อยขอดูรูปข้างๆกล่องหน่อยครับโอเค เป็นรูปสี่รูปครับถือกระต่ายถือกระทาแล้วก็นั่งอ่านหนังสืออุ้มกระต่ายนะครับโอ้โหน่ารักมากเลย โอเคครับ
เอากล่อง กล่องวางก่อน
อ่ากล่องวางไว้ที่พื้นครับนี่เราถ่ายทำสดเราไม่มีเมคอะไรเลยนะครับอ่ะดูไอตัวใบโบชัวก่อนครับ
วางก่อนแล้วกัน
ใบโบชัวกลางหน่อยน้องแพนครับ
มีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับผม
ฮะมีภาษาไทยด้วยเหรอครับ
อ่าไม่มี
<laughs> แพน
มีภาษาญี่ปุ่นครับมีภาษาญี่ปุ่น
มั่วมั่วครับ <laughs> น้องแพนมั่วครับมีภาษาอังกฤษนะครับก็
มีภาษาญี่ปุ่นครับอ่าภาษา
เอามีภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวเหรอครับ
ใช่ครับเป็นรุ่นเก่าอยู่ครับมีภาษาญี่ปุ่นนะครับ
อืมยังไม่มีภาษาอังกฤษอ่ะเดี๋ยวผมไล่ถ่ายดูว่านี่ครับ A ชิ้นส่วนแล้วก็มาด้านอ่ะคุณน้องแพนโอเคด้านนี้
เอาก้มหัว
ครับผมแล้วก็เถอะไปด้านนี้หน่อยครับด้านสุดๆโอเคครับ เนี่ยครับมีประมาณนี้ครับทั้งสองด้านจะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย
อันนี้ หลังเปล่านะครับ
หลังเปล่าโอเคครับ อ่ะเรามาดูตัวกันครับผมขอหน่อย กลาง อ่ะเริ่มจากด้านบนชิ้นบนสุดเป็นอะไรครับ
อันนี้แหละครับ
กระโปรงป่ะ
กระโปรงน่าเป็น part part นั่งครับผม
อ่า พัดนั่งครับ
นี่เป็นหนังสือ
อ่าหนังสือนะครับหมวก
หมวก อ่าอันนี้เป็นหนังสือ อีกเล่มหนึ่งครับเป็นหนังสือหนังสือเล่มนี้ครับแต่เป็นไซส์เล็กนะครับ
อ่าหนังสือเล่ม หนังสือเล่มเล่มนี้นะครับเล่มเล่มตัวกล่องแต่เป็นไซส์เล็กครับ
แต่เป็นไซส์เล็กครับผม ไซส์เล็กนะครับ
โอเคครับ
ผ้าคลุม
พระคม
คาถาน้องกระต่าย
คาถาน้องกระต่าย
แล้วก็หน้าให้สองหน้าอันนี้เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งครับ
หน้าโต๊ะ โอ้โหอ๋อนี้อาจจะเป็นฉากใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นหนังสือเล่มหนึ่งแล้วก็มีมีถาวงเวท
เป็นฉากครับฉากหนังสือเล่มหนึ่ง อืมฐานวงเวทนี่ครับตัวฐานวงเวทเนี่ยโอเคครับ
อ่าครับผม
อ่ะเรามาเปิดกันแกะสดเลยครับ
แกะ แกะสวยอีกแล้ว
แกะสดครับคือน้องมิกุคนนี้เสียสิ่งแล้วนะครับอ่ะผมคุณแพน บังนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเปิดถ่ายนี้มือบังอีกครับ
มีเทปอีกแล้ว
<laughs> ไปเรื่อยเลยครับ
ผมหาเทปอยู่ครับผม
โอ้หาเทปอยู่นี่กำลังตัดครับ เนื่องจากเป็นตัวเก่าครับมันเป็นตัวปีสองพันสิบสี่เนาะ มันก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนอะไร ให้เป็นกล่องที่แบบยังแปะเทปกันอยู่เลยนะครับ
วิธีแกะง่ายๆนะปาลงพื้นก็ได้แล้ว
โอ
อ่าเจ้าขอ้งร้านบิวทอยบอกว่า <laughs> แกะง่ายๆครับปาลงพื้นก็ได้แล้วนะครับ
กินแล้ว
อืมชินแล้วนะครับโอเค อ่ะเอาตัวมิกุมาดูหน่อยครับมาเป็นไง โอเค ตัวมิกุนะครับ
โอ้โหมีเงินใส่เยอะอยู่
อ่า ใส่หัว ถอดหัวเลยมิกุกลายเป็นหัวขาดนะครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ ถอดหัวได้ถอดหัวได้ อืม ครับ ก็เหมือนเดิมครับ ตัวผมเขาจะซีลพลาสติกไว้กันแบบว่ากัน อ่า กันสีมาถลอกโดนกันอะไรเงี้ยครับ เราก็ต้องแกะเป็นธรรมดา
แกะยากจังเลย
เนื่องจากเป็นตัวใหม่ก็เลยแกะกันค่อนข้างยากนะครับ คือทรงผมมิกุนี้สามารถถอดได้อะทำเป็น twintail ข้างเดียวก็ได้ครับ
หรือทำเป็นหัวกลมก็ได้ครับ
อ่าหัวกลมก็ได้ครับ คนเลยชอบนิยมชอบตัวมิกุครับ เพราะมันทำได้หลายทรง
แป๊บนึงนะครับ
แล้วก็เป็นตัวที่ดัง
ต้องถอดสองด้าน
อ่า ถอดสองด้านครับ
ไม่ดึงพลาสติกทิ้งไปสิ
อันนี้ดึงได้เออเมื่อกี้ดึงไม่ได้
<laughs> อันนี้ดึงได้ครับ ก็เนื่องจากเป็นตัวใหม่ครับ การถอดอะไรมันค่อนข้างยาก เพราะข้อต่อยังแน่นอยู่ ถ้าหลวมก็คือเหมือนว่าผ่านมือชายมาเยอะแยะแล้วอะไรเงี้ยครับ
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> โอเค
รายการติดเรทนี่หว่า
ติดเลทนี่มา โอเคครับ เป็นผ้าคลุมนะ
ผม
อันนี้เป็นผ้าคลุมส่วนผ้าคลุมมาปุ๊บ
อ่ากางเกงอ่ากางเกง
อ่า เหมือนเดิมครับอ่าเรา เรามาดูที่ใต้กระโปรงก่อนครับ อืม ใต้กระโปรงครับ ถอดขาครับ ปั๊บ
รายการที่อะไร
เป็นถุงน่องครับเป็นถุงน่อ่งอ่า
อาตัวนี้เป็นถุงน่อง ทุกทีเราจะเดินกางเกงในสีสีขาวครับ
สีขาวครับ
อ่า ตัวนี้ดันเป็นถุงน่องครับ
ถุงน่องกางเกงไปเลยครับผม
ถุงน่องกางเกงมันอันนั้นน่าจะเป็นอะไรนะ ใส่กางเกงอะไรสเตย์ป่ะ
เลกกิ้ง เลกกิ้งวะครับ
อ่าเลกกิ้ง โอเคครับ
อ่า
เสียใจครับไม่เป็นกางเกงใน
อืม ไม่เป็นกางเกงใน ถ้าคุณอยากแบบว่าตัวที่ไม่เห็นไอตัวที่แบบไม่ใส่กางเกงในต้องไปดูอควอครับ
อควาตัวเดียวครับ
อควอจะไม่ใส่กางเกงในครับ มาเป็นสีเนื้อเลยครับ แม่รายการเรานี่ติดเรทด้วยเนี่ย เด็กๆดูเยอะเนี่ย <laughs> อ่า ต่อไปครับ เนี่ยครับ อ่า มิกุสโน อ่ะ
แป๊บหนึ่งครับ
โอเคครับ ตอนนี้น้องแพนกำลังดู นี่ดูสดเลยนะครับ เนี่ย ดูวิธีการต่อครับแบบสดๆ อืม หยิบหมวกมาครับ แล้วปาทิ้งครับ ไม่ใช่ครับ
หืม
<laughs> เอาใส่เอาใส่
ทิ้งขยะ
หยิบหมวกมาแล้วก็เอามาใส่นะครับ ประกอบหมวกครับ อืม
ยืนไม่ได้ครับแป๊บนึงครับต้องใส่ขาตั้ง
ยืนไม่ได้ ต้องใช้ขาตั้งนะครับ โอเค ขอเปิดสมุดหน่อย น้องแพนเนาะ
เปิดสมุดเลยครับอื
เปิดสมุดเลยดีกว่า
มคลิปนี้น่าจะนานเปิดทุกอย่างเลย
อ่า คลิปนี้ได้นานอย่างต่ำสิบนาทีครับ โอเค เปิดสมุด นี่สมุด อันนี้น่าจะเป็นกันชื้น <laughs> กันชื้นโอเค
มีกันชื้นให้ครับผม
ไหนดูฐาน เนี่ยครับ ฐานเป็นอย่างนี้ อ๋อ เอาละ
อ่าเดี๋ยวยกมาให้ดูเลยครับ
โอเค ยกให้ดูเลยครับ นี่เป็นสมุดอย่างนี้นะครับ นี่ตัวฐานสามด้าน อ่าภายในเหมือนเป็นสันหนังสือเป็นหนังสือเลยครับแล้วก็เปิดมาเราจะเป็นฐานเหมือนฐานรองข้างล่างได้
อันนี้ผมว่าเหมือนไว้เก็บของได้ครับเก็บการ์ดได้ครับผม
อ่าเก็บของได้ ได้ครับผม โอเคอ่ะตาม ก็มีประมาณนี้ครับก่อนจบคลิปครับเราจะให้น้องมิกุตั้งท่าท่าหนึ่งครับเอาน้องแพนเชิญเลย
แป๊บนึงครับผมยัง
อ่าได้เลยครับ
รู้สึกยังไม่ได้เปลี่ยนหน้าเลยนะ
ยังไม่เปลี่ยนหน้าเลย โอเคอ่ะเปลี่ยนหน้าหน่อยคลิปนานเดี๋ยวคนดูเบื่อกัน
โอ้ยคลิปนี้นานครับคลิปนี้นานครับ
อ่ะเปลี่ยนหน้าก็เหมือนเดิมครับให้ถอดทรงผม
โอ้อันนี้ออกมาด้วย
อ่าถอดทรงผมแล้วก็เลือกหน้าเข้าไป คุณแพนเอาหน้าอะไรเนี่ยมิกูหน้าอะไรวะเนี่ย
หน้าจริงจังครับ
<laughs> หน้าจริงจังใช่ไหมอืม
นี่
หน้าจริงจังโอเคใส่หมวกแล้วยืนยืนฐานหนังสือหน่อย
ยืนไม่ได้ครับ
อ่ายืนไม่ได้ต้องมีฐานอ่ะแต่ก่อน
แป๊บนึงครับ อันนี้นี่ผมผมมันยาวไม่พอครับ
ถ้าผม อ๋อแต่ก่อนจำได้ครับว่ามันใช้ผมตั้งได้ครับมิกุเนี่ยโดยส่วนมากนะครับนี่ดูดู
นี่ผมมันยาวไม่พอครับ
ดูหน้าความน่ารักของเธอ เอาละครับน้องแพนกำลังเสียบหลังครับโอ้ยโอ้
อันนี้เสียบเสียบคอครับเสียบ
เสียบ โอ้เสียบคอเบาๆนะคะพี่แพนขาอ๋อไม่ใช่แล้วครับ <laughs> โอเคตั้งได้ยัง
เกี่ยวไว้อยู่ ตัวนี้น่าจะตั้งยาก
เนื่องจากสถานที่เราโต๊ะเราเล็กครับก็เลยจะตั้งค่อนตั้งค่อนข้างยากหน่อย นี่โดนด่าว่าสถานที่เขาอีกแล้วโอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวผมถ่ายตรงกลางให้ดูครับ อ่ะถ่ายชัดๆหน่อยโอเคเนี่ยครับ ก็มิกุสโนก็ประมาณนี้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบ รายการเราเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ